มาถึงช่วงมันตรากูรูค่ะ สัปดาห์นี้ต้องบอกว่าเป็นสัปดาห์ส่งท้ายเดือนสิงหาคมนะคะ ไม่ต้องโปรยยาวเอาสั้นๆง่ายๆเลย ใกล้หวยออกแล้วค่ะพี่ช้าง ราศีไหนจะมีโชคส่งท้ายเดือนสิงหาคมบ้างคะ
ใกล้วันที่1เนี่ยหลายคนก็มีลุ้นหลายเรื่อง
ค่ะ
หนึ่งลุ้นเงินเดือนออก
ออกไม่ออก
อันนี้ต้องทำคำถามทำเงินเดือนออกต้องลุ้น <laughs> เพราะว่าไม่แน่ใจว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหน
ค่ะ
นะครับอันที่สองก็คือบางคนก็สนับสนุนรัฐบาล นะ ลุ้นลอตเตอรี่กัน
ฟังแล้วดูดีจังเลยค่ะ สนับสนุนรัฐบาล โดยการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
นะครับ กินไม่รู้แบ่งหรือเปล่า นะครับ <laughs> ฉะนั้นเนี่ยคือจะบอกว่ามันก็มีเรื่องให้หลายเรื่องให้ลุ้นแต่ที่เราจะมาพูดเนี่ยเราพูดถึงคนมีโชค คนมีโชคก็คือว่าเรื่องที่ลุ้น ก็จะมีข่าวดีเข้ามาดังนั้นไม่ว่าคุณจะลุ้นเรื่องอะไรก็ตามย้ำนะครับว่าไม่ใช่เรื่องของการเสี่ยงโชคอะไรเพียงอย่างเดียวนะครับเรื่องใดๆที่ลุ้นมาก่อนหน้านี้ผลลัพธ์จะออกมาเป็นข่าวดีนะครับราศีแรกที่มีลุ้นนะครับในวันที่1นี้เลยนะครับก็คือผู้ที่เกิดในราศีพิจิกนั่นเองนะครับราศีพิจิกเนี่ย เป็นราศีที่พระราหูเข้ามายังอยู่อีกสักพักนึงเลยแหละยังไม่ไปไหนนะครับแต่ว่าในช่วงนี้ หนึ่งเนี่ยนะครับ1 สิงหาเนี่ยเป็นช่วงที่ดวงดาวโชคลาภเนี่ย เริ่มมีพลังและบังเอิญนะพระราหูเนี่ยเป็นดวงดาวแห่งโชคด้วย ประกอบกับมี ตัวทำปฏิกิริยาอื่นๆเข้ามา
ค่ะ
นะครับ พอมาเจอกันปุ๊บเนี่ยมันหลายแง่หลายมุมเข้ามาปุ๊บเฮ้ยมันเลยทำให้ราศีพิจิก มีลุ้นเรื่องของโชคลาภเข้ามามากขึ้น ดังนั้นใครราศีพิจิกเนี่ยลองดูนะครับมีบ้านก็เก็บบ้านไว้ มีรถอย่าเพิ่งเอาไปขาย
ค่ะ
นะครับ
ไม่ใช่ขายรถขายบ้านมาลุ้นนะ
ไม่ใช่นะ
ไม่ค่ะ
นะครับคือ ก็เชื่อว่าน่าจะมีข่าวดีเข้ามาแหละนะครับคือของพวกนี้เนี่ยมันไม่ใช่ว่าราศีพิจิกทุกคนจะต้องแบบโอ้โหถูกรางวัลกันทุกคนไม่ใช่อย่างนั้นนะมันก็มีบุญกรรมของแต่ละคนด้วย
ค่ะ
เพียงแต่ว่าช่วงนี้มันมีสิ่งที่มาช่วยเสริมต้นทุนเราให้ดีขึ้น นะครับที่เหลือก็อยู่ที่ต้นทุนเก่าแล้วถ้าต้นทุนเก่ามาดีมาบวกกับจังหวะตอนนี้เนี่ยโอ้มีเฮแน่นอนอีกหนึ่งราศีนะครับอันนี้ก็เป็นราศีที่จังหวะในเรื่องของโชคและเรื่องการเงินดีด้วยนะครับนั่นก็คือผู้ที่เกิดในราศีสิงห์นะครับราศีสิงห์เนี่ยนะครับเป็นราศีที่ดวงดาวการเงินเนี่ยเริ่มแข็งแรงแล้วก็มีพลัง นะครับแต่สิงห์เนี่ยถ้าเทียบสัดส่วนกันโชคอาจจะแค่สัก 20% แต่ที่เหลือก็เป็นเรื่องของเขาเรียกว่าเงินทองไหลมาเทมา
โอ้โห
นะครับดังนั้นใครที่เกิดในราศีสิงห์เนี่ย เงินออก นะครับไม่ใช่เงินเดือนนะเงินเดือนเนี่ยถ้าออกแน่นอนเดี๋ยวไม่มีปัญหาอะไรแต่เงินบางอย่างเช่น
ค่ะ
เช็คออกพอดี นะครับหรือเช็คที่ออกมานานแล้วขึ้นเงินได้ นะครับบางคนเช็คออกมา2เดือนแล้วมาขึ้นเงินได้ช่วงนี้นะครับเงินส่วนแบ่งเงินคอมมิชชั่นนะครับหรือภาษาแบบราชการหน่อยเงินตกเบิก
<chuckles> อ่า
นะครับ สิ่งเหล่านี้ก็จะเริ่มทยอยเข้ามานะครับในช่วงนี้นั่นเองนะครับดังนั้น ในวันที่1นะครับที่จะถึงนี้นะครับจริงๆก็เราก็บวกไปเกือบจะสัปดาห์หนึ่งแหละนะครับก็จะเป็นช่วงที่จังหวะดวงดาวเนี่ยส่งผลดีนะครับทำให้ในเรื่องของทั้งโชคลาภและก็การเงินนะครับอยู่ในเกณฑ์ที่ดีด้วยแต่ก็ต้องย้ำนะครับว่าอะไรเนี่ยก็ไม่แน่นอนนะครับเท่ากับการทำมาหากิน นะครับความขยันความตั้งใจและที่สำคัญคือ
จริงค่ะ
การหามาได้ก็ไม่สำคัญเท่ากับว่าเราเก็บเงินได้เท่าไหร่นะครับก็ฝาก2ราศีที่มีโชคตรงนี้นะว่าอย่าลืมเรื่องของการเก็บการออมด้วยนะครับ